ค่ะมาดูทางด้านของแรงงานจังหวัดยะลานะคะ ร่วมมือกันค่ะกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ ลงพื้นที่ตรวจการค้ามนุษย์ค่ะ รวมถึงนะคะตรวจค้นหาเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มแรงงานต่างด้าวด้วยค่ะ นางสาวพุทธชาติอินสวาแรงงานจังหวัดยะลาพร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมบูรณาการร่วมกันในการเข้าตรวจสอบ โรงงานไม้ยางไทยปักใต้ตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาที่ยังเน้นย้ำมาตรการควบคุม แรงงานในบริษัท โรงงานสถานประกอบการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 แล้วก็ตรวจสอบการค้ามนุษย์ด้วยค่ะ เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงแรงงาน โดยได้สุ่มตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในแรงงานกลุ่มเสี่ยงของโรงงานจำนวน 75 รายค่ะ จากทั้งหมด 296 ราย ซึ่งก็มีการเน้นย้ำให้ทางผู้ประกอบการจัดทำแผนตามมาตรการควบคุมโรคในพื้นที่ประกอบการ และก็คัดแยกกลุ่มแรงงานที่ติดเชื้อ และแรงงานที่มีความเสี่ยงสัมผัสค่ะ อีกทั้งคงในเรื่องของมาตรการ ขณะที่การปฏิบัติงานค่ะ ก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะคะ รวมถึงการเว้นระยะห่างค่ะ ในเรื่องของการปฏิบัติงาน ซึ่งจากการตรวจหาเชื้อในแรงงานต่างด้าวทั้ง 75 รายนะคะ ผลเป็นลบทั้งหมดค่ะ